สวัสดีค่ะนักเรียน ครูอิงรัตพรหลินนะคะ และวันนี้ครูอิงก็มากับทอดค่ะ
สวัสดีครับคุณครูอิงสวัสดีครับเพื่อนๆ เฮ้เฮ้ร้อนจังเลยนะครับคุณครูอิง
ก็แน่ละทอดนี่มันฤดูร้อนนี่นะ
โอ้ยทอดรู้สึกจะเป็นลมแล้วนะครับคุณครูอิงถ้าทอดมีเวทมนต์นะครับทอดจะเสกให้ดวงอาทิตย์หายวับไปเลยดีไหมครับคุณครูอิง
โหทำไมทอดคิดอย่างนั้นล่ะคะ
ก็ทอดร้อนนะครับแล้วทอดก็คิดว่าเพื่อนๆน่ะต้องคิดเหมือนทอดแน่ๆเลยอะที่อยากให้ดวงอาทิตย์หายไปอะ
แต่ ครูอิงว่าทอดน่าจะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะ บางวันเราอาจจะรู้สึกร้อนจนอยากจะให้ดวงอาทิตย์หายไป แต่ทอดกับนักเรียนรู้ไหมคะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะคะ เดี๋ยวเรามาหาข้อมูลเกี่ยวกับประโยชน์ของดวงอาทิตย์กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ 1.2 ดวงอาทิตย์สำคัญอย่างไร กิจกรรมนี้นะคะมีจุดประสงค์อะไรนักเรียนและทอสลองไปอ่านทำเป็นคิดเป็นกันดูนะคะ นักเรียนแล้วก็ทอสอ่านทำเป็นคิดเป็นกันจบแล้วใช่ไหมคะ
ทอดอ่านจบแล้วครับ
ค่ะในกิจกรรมนี้นักเรียนแล้วก็ทอสจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดวงอาทิตย์กันนะคะแต่ เราจะเรียนรู้เรื่องนี้โดยวิธีใดคะ นักเรียนว่าไงคะ ทอสล่ะคะเราจะเรียนเรื่องนี้โดยวิธีใดคะ
อ๋อเรียนรู้โดยการรวบรวมข้อมูลครับ
และถ้าเราทำกิจกรรมนี้แล้วนักเรียนแล้วก็ทอสจะต้องทำอะไรได้เอ่ย
เราก็จะสามารถบรรยายประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ครูอิงจำได้ว่านักเรียนแล้วก็ทอสเรียนรู้เรื่องสิ่งมีชีวิตกันมาแล้วตอนป.2 ใช่ไหมคะนักเรียนแล้วก็ทอสต้องรู้จักคำว่าสิ่งมีชีวิตกันแล้วแน่ๆเลย
หูยคุณครูอิงจำเก่งจังเลยอะทอดและเพื่อนๆเรียนมาแล้วครับ
งั้นครูอิงขอถามทอสแล้วก็นักเรียนหน่อยนะคะว่าที่นี่ตอนนี้มีอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตบ้าง
ง่ายมากเลยครับสิ่งมีชีวิตก็มีคุณครูอิงที่เป็นมนุษย์แล้วก็มีสัตว์ตรงนั้นแล้วก็พืชตรงนู้นครับ อ๋อ ทอดเกือบลืมตัวเองแน่ทอดก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันครับเพราะว่าทอดเป็นสัตว์ยังไงล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะทอสเก่งมากเลยค่ะการสังเกตว่าอะไรเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะจะสามารถหายใจ กินอาหาร เคลื่อนไหวเจริญเติบโต สืบพันธุ์ ขับถ่าย แล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ค่ะ แล้วก่อนที่นักเรียนแล้วก็ทอสจะไปสืบค้นข้อมูลกันนะคะ ครูอิงอยากให้ทอสและนักเรียนลองนึกถึงประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตด้วยตนเองกันดูนะคะ หรือถ้ามีเพื่อนอยู่ข้างๆนะคะ ก็ลองแลกเปลี่ยนกับเพื่อนดูนะคะ ครูอิงจะให้เวลานักเรียนคิดสักครู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ นักเรียนแล้วก็ทอสประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างเอ่ย ทอสล่ะคะว่ายังไง
เอ๊ะทอดคิดว่าทอดอะเห็นประโยชน์อย่างหนึ่งของดวงอาทิตย์แล้วครับ ก็คือช่วยให้เราอะมองเห็นสิ่งต่างๆครับ เพราะว่าเมื่อสังเกตรอบๆตัวทอดก็เห็นสิ่งต่างๆมากมายเลย อย่างในเวลากลางวันเนี่ยเราจะสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวได้ชัดเจนเลยครับ อ๋อ และตอนป.2 นะครับทอดแล้วก็เพื่อนๆอ่ะก็ทราบมาแล้วครับว่าพืชใช้แสงในการสร้างอาหารด้วย
มีขนาดแค่ลองสังเกตรอบๆตัว ยังนึกถึงประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตได้มากขนาดนี้เลยนะคะ แต่ แล้วประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตยังมีอะไรอีกนะ ทอดล่ะคะ นึกออกหรือเปล่า
เฮ้ทอดนึกไม่ออกแล้วครับ
งั้นในขั้นตอนต่อไปนักเรียนกับทอสนะคะ ก็จะได้ไปรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็ยังได้อ่านใบความรู้เรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิต แล้วก็อย่าลืมบันทึกผลโดยการเขียนผังความคิดกันด้วยนะคะ
ว้าว ดีจังเลยครับ ทอดอะจะได้รู้มากกว่าที่เคยรู้ แล้วทอดจะรวบรวมข้อมูลด้วยวิธีไหนบ้างอะครับคุณครูอิง
จริงๆแล้วก็ทำได้หลายวิธีนะคะ นักเรียนลองช่วยทอดคิดหน่อยสิคะว่าเราจะรวบรวมข้อมูลได้ด้วยวิธีไหนบ้าง ค่ะ นักเรียนกับทอดนะคะ ก็อาจจะไปถามผู้รู้ หรือสืบค้นข้อมูลจากหนังสือในห้องสมุด หรือจากอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดนะคะ นักเรียนจะต้อง เลือกที่จะสืบค้นข้อมูลจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมที่จะระบุแหล่งที่มาของข้อมูลทุกๆครั้งที่นักเรียนสืบค้นด้วยนะคะ
โห ได้หลายวิธีจริงๆด้วยอะงั้นทอดขอไปรวบรวมข้อมูลโดยการสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะครับคุณครูอิงเพื่อนๆก็ไปรวบรวมข้อมูลด้วยกันนะครับ
ค่ะก่อนที่นักเรียนจะไปสืบค้นข้อมูลนะคะ ครูอิงขอแนะนำวิธีการสืบค้นข้อมูลนิดนึงนะคะ นักเรียนนะคะอาจจะใช้คำสำคัญในการสืบค้นข้อมูลนะคะ อย่างวันนี้เราต้องการที่จะสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นคำสำคัญที่เราจะใช้นะคะ ก็ครูอิงจะใช้คำว่า ประโยชน์วรรคดวงอาทิตย์ในการสืบค้นนะคะ จากนั้นเราก็จะเจอเว็บไซต์ต่างๆมากมาย นักเรียนก็ควรจะต้องเลือกแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เช่น เว็บไซต์ True ปลูกปัญญา หรือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นยังไงคะ การสืบค้นข้อมูลไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเราไปสืบค้นข้อมูลกันเลยค่ะ ครูอิงจะให้เวลานักเรียนในการสืบค้นข้อมูลสักครู่นะคะ ไปกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน ไปสืบค้นข้อมูลกันมาแล้ว ได้ข้อมูลอะไรกันมาบ้างเอ่ย ทอสล่ะคะ ครูอิงแอบเห็นทอสสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอย่างคล่องแคล่วเชียว ทอสเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยได้ไหมคะว่า ตอนที่ทอสไปสืบค้น ทอสได้ข้อมูลอะไร และมีแหล่งที่มาจากไหนบ้างเอ่ย
ได้เลยครับ ตอนที่ทอดสืบค้นข้อมูลนะครับ ทอดก็ใช้คำสำคัญคำว่า ประโยชน์ ดวงอาทิตย์ครับ แล้วทอดก็ไปเจอเว็บไซต์สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนครับ ในเว็บไซต์เนี้ยเขาแบ่งประโยชน์ของดวงอาทิตย์เป็น2ประเภทครับ คือแบ่งเป็นการใช้ประโยชน์จากแสงสว่างและความร้อนครับ
โห เยี่ยมไปเลยค่ะทอส นักเรียนล่ะคะ ได้ข้อมูลอะไรกันมาบ้าง เหมือนหรือว่าแตกต่างจากของทอสอย่างไรบ้าง ครูอิงนะคะ ก็เตรียมใบความรู้มาให้นักเรียนแล้วก็ทอสด้วยค่ะ เพื่อเป็นอีกแหล่งข้อมูลหนึ่งเพื่อให้นักเรียนแล้วก็ทอสใช้ในการสืบค้นข้อมูลนะคะ เดี๋ยวไปดูใบความรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ จากใบความรู้เรื่องประโยชน์ของดวงอาทิตย์นะคะ เราก็ได้ข้อมูลดังนี้ค่ะว่า ดวงอาทิตย์นะคะ ให้ทั้งพลังงานแสงแล้วก็พลังงานความร้อนค่ะ โดยพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ ก็ช่วยทำให้โลกอบอุ่น แม้ทอสจะบ่นว่าช่วงนี้ร้อนไปหน่อยก็เหอะ แต่นักเรียนและทอสลองคิดดูนะคะว่า ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์จะเป็นยังไงนะ ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์ พวกเราจะต้องหนาวตายแน่ๆเลยค่ะ และดวงอาทิตย์นะคะ ยังทำให้แต่ละบริเวณบนโลกมีอุณหภูมิแตกต่างกัน ส่งผลทำให้เกิดลมหรือการเคลื่อนที่ของอากาศค่ะ และพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ก็มีประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราหลายอย่างเลยนะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย ไม่ว่าจะเป็นการตากผ้า การถนอมอาหาร หรือแม้แต่การทำนาเกลือค่ะ และจากรูปนี้นะคะ นักเรียนก็คงสังเกตเห็นแผงทางด้านซ้ายมือนะคะ มีใครรู้จักบ้างเอ่ยว่า สิ่งนี้คืออะไร ค่ะ สิ่งนี้นะคะก็คือแผงเซลล์แสงอาทิตย์ หรือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองค่ะ ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนพลังงานแสงและพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ส่วนประโยชน์ของพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ที่ระบุในใบความรู้นะคะ ข้อมูลบางส่วนก็คล้ายกับที่ทอสนำเสนอมาเลยนะคะ แล้วนักเรียนล่ะคะ ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจากการอ่านใบความรู้นี้บ้าง ประโยชน์ของพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ก็มีดังนี้ค่ะ ทำให้สิ่งมีชีวิตมองเห็นสิ่งต่างๆ ช่วยในการสร้างอาหารของพืช และก็ยังมีประโยชน์ทางอ้อมอีกด้วยนะคะ ก็คือสิ่งมีชีวิตอื่นที่กินพืชเป็นอาหาร ก็จะได้รับพลังงานจากพืชไปใช้ในการเจริญเติบโต และการดำรงชีวิตอีกด้วยค่ะ ต่อมาเมื่อพืชและสัตว์ตายไป ซากพืช ซากสัตว์เหล่านั้นก็จะย่อยสลายเป็นธาตุอาหารให้กับพืช ซากพืช ซากสัตว์บางส่วนจะทับถมกันเป็นเวลานาน นับแสนปีภายใต้ความร้อนและความดันภายในโลก ก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นถ่านหินและน้ำมันดิบ ซึ่งเป็นพลังงานที่มนุษย์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ
โอ้โห ดวงอาทิตย์อะมีประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตบนโลกมากขนาดเนี้ย เฮ้ต่อให้ท้อนะ มีเวทมนต์ทอดก็คงไม่คิดจะเสกดวงอาทิตย์ให้หายไปอีกแล้วนะครับคุณครูอิงเฮ้
เปลี่ยนใจแล้วใช่ไหมล่ะคะทอสแล้วจากการรวบรวมข้อมูลและอ่านใบความรู้ นักเรียนแล้วก็ทอสเขียนผังความคิดกันหรือยังเอ่ย
อ๋อ ยังเลยครับ แต่เอ๊ะ คุณครูอิงครับ ผังความคิดอะเป็นยังไงนะครับท้อจำไม่ค่อยได้แล้วนะครับเฮ้
อ๋อ งั้นครูอิงจะพานักเรียนแล้วก็ทอสไปดูตัวอย่างผังความคิดในหัวข้ออื่นๆกันก่อนนะคะ ไปดูกันค่ะ สำหรับตัวอย่างแรกนะคะ นี่ก็เป็นผังความคิดเกี่ยวกับดาวบนท้องฟ้าค่ะ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างผังความคิดเกี่ยวกับดินค่ะ และจากตัวอย่างทั้งสองแบบนะคะ ถ้าเราจะเขียนผังความคิดเกี่ยวกับประโยชน์ของดวงอาทิตย์นะคะ เราก็จะต้องเริ่มจากการเขียนหัวข้อใส่กรอบเอาไว้นะคะ จากนั้นก็ลากเส้นแตกออกจากกรอบ แล้วเขียนข้อความที่เป็นประโยชน์ของดวงอาทิตย์ใส่ลงไปนะคะ เป็นยังไงคะ ขั้นตอนการเขียนผังความคิดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูอิงจะให้นักเรียนแล้วก็ทอสไปออกแบบผังความคิดของตัวเองกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นักเรียนแล้วก็ทอสเขียนผังความคิดกันเสร็จแล้วหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับแทนแทน
เป็นไงคะนักเรียน นักเรียนลองสังเกตและเปรียบเทียบผังความคิดของนักเรียนกับของทอสดูนะคะว่าเหมือนหรือว่าต่างกันยังไง ถ้ายังไงนะคะ นักเรียนอาจจะไปปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมข้อมูลลงในผังความคิดของนักเรียนเองได้นะคะ มีจุดหนึ่งนะคะที่ครูอิงอยากจะชื่นชมทอสนะคะ ทอสเขาระบุแหล่งที่มาของข้อมูลเอาไว้ด้วยนะคะ ครูอิงนะคะก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนแล้วก็ทอสดังๆเลยค่ะ
เย้เย้เย้ขอบคุณครับคุณครูอิง
เดี๋ยวเรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้กันหน่อยนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่า ดวงอาทิตย์เนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ สำหรับพลังงานแสงของดวงอาทิตย์นะคะ ก็ช่วยให้คนหรือว่าสัตว์สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวได้ และยังช่วยในการสร้างอาหารของพืช และก็ยังมีประโยชน์ทางอ้อมทางด้านอื่นๆอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ส่วนพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ก็ให้ความอบอุ่นแก่โลก ช่วยทำให้เกิดลม แล้วก็ยังมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเราอีกหลายอย่างเลยนะคะ เช่น การตากผ้าและการถนอมอาหารค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้านักเรียนอยากทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปแล้วในวันนี้นะคะ นักเรียนก็สามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรม ฉันรู้อะไรมาตอบคำถามได้เลยค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดวงอาทิตย์ต่อสิ่งมีชีวิตกันไปแล้วนะคะ ซึ่งดวงอาทิตย์นะคะก็เป็นทั้งแหล่งพลังงานแสงและพลังงานความร้อนนะคะ เดี๋ยวในครั้งหน้านะคะ เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่า ในเวลากลางคืนที่ไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์ แล้วแสงสว่างจากหลอดไฟฟ้า ใช้พลังงานจากแหล่งใดกัน อดใจรอกันอีกนิดนะคะ สำหรับวันนี้ครูอิงแล้วก็ทอสต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย